สวัสดีครับ และนี่คือ The Next Chapter of อี วี ผมในฐานะตัวแทนของทีม Product แห่ง Audi Thailand มีความภูมิใจอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวล่าสุด คิว แปด Sportback e-tron ห้าสิบห้า Quattro S-Line Black Edition ครับ สวยเท่ ล้ำสมัยในทุกๆด้าน ผมขอเริ่มด้วยเรื่องแรกครับ นั่นคือเรื่องของดีไซน์ สังเกตได้ชัดเจนครับว่ามันคือรถ เอส ยู วี ทรง Sportback ท้ายลาดลง มีความสปอร์ตดุดัน ในขณะที่ยังเป็นคราบของรถครอบครัวได้อีกด้วย ลองดูทางนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของล้อนะครับ สีดำแบบนี้ลาย Aero Structure ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับผม และที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือด้านหน้าของรถครับ มาใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทู ดี Logo โลโก้แบบใหม่ล่าสุดนะครับผมของทาง Audi ที่จะเป็น New ซี ไอ ใหม่เลยของทาง Audi เรานะครับ และจุดที่ยิ่งเสริมลุคให้โลโก้ยิ่งดูโดดเด่น นั่นก็คือไฟ Projector Light ที่ติดตั้งอยู่บริเวณเหนือกระจังหน้าตรงนี้ครับ ทอดแนวยาวมาตรงนี้เลย เสริมให้ลุคเนี่ยรถดูยิ่ง futuristic มากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ กระจังหน้าทั้งแผงใหม่หมดตรงนี้นะครับ ดีไซน์ใหม่หมดทุกอย่างสวยงามล้ำสมัย แต่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของความสวยงาม ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมทิศทางลมให้ไหลผ่านใต้ท้องรถ เพิ่มหลัก Aerodynamics ให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปนี้ มันทำงานร่วมกับระบบ Wheel Spoiler ที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของล้อทุกล้อนะครับ ช่วยให้ค่า drag coefficient นั้นดีขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ ในรุ่น Sportback และ ศูนย์จุดสองหก ในรุ่น เอส ยู วี ทำงานร่วมกับระบบ e-motor ที่ได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมา ทำให้ consumption rate ของรถคันนี้ลดลงไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ในด้าน performance คันนี้ครับ มาพร้อมกับแรงม้าที่สูงถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย ภายใน ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้น ที่ผมพูดอยู่นี้มันคือแรงม้าแรงบิดใน Boost Mode ซึ่งการเข้า Boost Mode นั้นง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เลือกเกียร์จากเกียร์ D เป็นเกียร์ S ก็สามารถเข้าสู่ Boost Mode ขับขี่ได้อย่างสนุกทันทีครับผม และถ้าจะพูดถึงเรื่อง performance คงหนีไม่พ้นเรื่องของระยะทางวิ่ง เพราะนี่คือรถ อี วี Electric Vehicle คันนี้ครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลูกใหม่ใหญ่กว่าเดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์อาว สามารถขับได้ไกลกว่า หกร้อยสามสิบหก กิโลเมตร เรียกได้ว่าเพียงพอต่อทุกการใช้งาน หากเราจะใช้งานในเมืองเดินทางไปกลับวันละร้อยกิโล ในหนึ่งอาทิตย์ เติมไฟเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ สวยขนาดนี้ หล่อขนาดนี้ เท่ขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุด Performance ขนาดนี้ เป็นเจ้าของได้ง่ายแล้วครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง สี่จุดหกเก้าเก้า ล้านบาท สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามและจองกับเราได้แล้วทุกสาขาทั่วประเทศครับผม